รถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย iMOVE เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังเก้าอี้ หรือโซฟา และเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังห้องน้ำเพื่อที่จะนั่งอาบน้ำหรือย้ายผู้ป่วยไปยังชักโครก เพื่อให้ผู้ป่วยได้นั่งขับถ่ายได้สะดวกค่ะ เริ่มต้นจากการปรับความสูง ให้เท่ากับเตียงที่ผู้ป่วยนั่ง และเตียงผู้ป่วยจำเป็นจะต้องมีที่ว่างด้านล่างอย่างน้อย 12 เซนติเมตรค่ะ เปิดรถเข็นทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เข็นเข้าไปให้สุด ล็อกที่ล็อกทุกครั้งก่อนที่จะทำการยกผู้ป่วยขึ้นบนรถเข็นค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆเอียงตัวผู้ป่วยไปด้านใดด้านหนึ่งก่อน และดันที่นั่งสอดเข้าไปบริเวณใต้ก้นของผู้ป่วย ทั้งซ้ายและขวา จากนั้นทำการล็อกที่นั่ง โดยตัวล็อกจะอยู่ที่บริเวณด้านหลังของรถเข็น เท่านี้ก็สามารถยกผู้ป่วยออกจากเตียงได้แล้วค่ะ